เซาธ์เกตกับแนวทางการพาอังกฤษไปถึงจุดหมายในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นอย่างไรวันนี้ผมไลฟ์นะครับ
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ
แกเรธ เซาธ์เกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ ก้าวผ่านความกดดันที่ถาโถมเข้ามาได้สำเร็จ หลังจากที่พาพลพรรคสิงโตคำราม เอาชนะการดวลจุดโทษสวิตเซอร์แลนด์ ห้า ประตูต่อ สาม ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้าย พร้อมกับผ่านไปสู่รอบรองชนะเลิศ ในเกมดังกล่าว อังกฤษโดนสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ก่อนที่บุกโยซาก้าปีกจากอาร์เซนอลจะตามตีเสมอในนาทีที่ แปดสิบ โดยเกมต่อไปเซาธ์เกตจะต้องพาทีมพบกับเนเธอร์แลนด์ในรอบ สี่ ทีมสุดท้าย เทรนเนอร์วัย ห้าสิบสาม ปี กล่าวหลังจบเกมว่า ถ้าผมไม่สามารถสนุกไปกับช่วงเวลาแบบนี้ได้ มันเหมือนว่าเราเสียเวลาไปเปล่าๆ แน่นอนว่าเราจะต้องมีความสนุกสนานบ้างในช่วงเวลาแบบนี้ ผมชื่นชมผู้เล่นทุกคน และอยากจะแบ่งปันช่วงเวลาที่ดีกับพวกเขา นับตั้งแต่เปิดยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมา อังกฤษมีฟอร์มการเล่นในภาพรวมที่ไม่ดีนัก แม้จะไม่พบกับความพ่ายแพ้ตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาก็ตาม แต่แนวทางการเล่นของเขาก็ไม่ได้ดูเหนือกว่าคู่แข่งเลย เราไม่ได้ฉลาดหรือเก่งกว่ายุคก่อนๆ แต่การรับมือกับทัวร์นาเมนต์แบบนี้มันจะต้องมีวิธีที่แตกต่างออกไป พวกเราเน้นครองบอล มันไม่ใช่แค่ก้มหน้าก้มตาเล่นฟุตบอลแล้วหวังจะเอาชนะ เราจำเป็นที่ต้องดูองค์ประกอบอื่นๆ มาใช้เป็นทางเลือกและเป็นแนวทางเพื่อไปให้ถึงจุดหมาย เซาธ์เกตกล่าวทิ้งท้ายไว้
พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ